สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแจกฟิลเตอร์กันแจกฟิลเตอร์สวยๆกัน มีอยู่ สิบหก รูปนะคะ เราจะไปโชว์กันให้ดูกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นรูปแรกนะคะ นี่มีอยู่ สี่ ช่องรูปแรกนี่เป็นฟิลเตอร์นี้นะคะ ต่อมาเป็นรูปที่สองนะคะ รูปที่สองก็จะเป็นแบบนี้ มันก็แบบเหมือนสว่างมาก ต่อไปเป็นรูปที่สามค่ะ รูปที่สามมันก็เข้มมากเลยนะ เป็นรูปอูฐนะคะ สวย ส่วนนี้นะคะเป็นรูปที่สี่นะคะ มันติดมา อันนี้เป็นของล่าสุดเลย อันนี้เป็นน้องหมาคือหากว่าจะเจอนะ ต่อไปเป็นช่องที่สองนะคะ นี่นะคะ นี่อันรูปแรกก็จะเป็นฟิลเตอร์แบบนี้ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ต่อไปอันที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าเราก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปอันที่สามนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ถ้าแบบมันสวยมากเลยนะออกแดด ต่อไปอันที่สี่แล้วก็มันจะเป็นน้องหมา ถ้าถ่ายกับเพื่อนหรือถ่ายกับใครมันก็จะเป็นน้องหมาอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูน้องหมา อ่ะ มามองกล้อง มองกล้อง นี่มัน มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้มันนอนเลยมองไม่เห็นนะคะ โอเค เราไปดูรูปต่อไปค่ะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นของ TikTok เป็นเพลง อันนี้อันที่หนึ่งนะ ส่วนนี้อันที่สองก็จะเป็นฟิลเตอร์แบบใส่แว่น อันที่สามก็จะเป็นแบบเพลงพระราชสำนักนะคะ แบบแดนๆนะเออ อันที่สี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าฟิลเตอร์มันแวววับเฉยๆนะ แต่มันไม่สวยหรอก โอเคนะคะ อันนี้เป็นช่องที่สามนะคะ มันเป็นเพลง แล้วก็จะแตะเพื่อเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นรูปที่สองนะคะ มันก็แบบ มันจะบอกให้แตะอะไรแบบนี้ก็จะโชว์นาฬิกาให้ดูแบบตามนาฬิกาจริงๆเลย ส่วนรูปที่สามนะคะ โอ้ รูปที่สี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าสวยมากสดใส มันจะมีฟิลเตอร์บอกว่าสดใสด้วยนะ โอเคนะ แล้วก็อันนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนของภาษาของภาคเหนือเนาะ บาไข่อยู่ใกล้ บาไข่อยู่ไกล ไข่อยู่ในใจ ตัวใดก็ อันนี้มันจะเป็นภาษาเหนือนะคะ แล้วก็มาดูอันต่อไปกันค่ะ อันนี้เป็นช่องที่สี่แล้วนะคะ ใกล้จะหมดฟิลเตอร์ที่เราจะให้ ดับเบิลยู อี พี สองนะ นี่นะคะสวยมาก นี่นะคะเป็นช่องที่หนึ่ง แล้วก็นี่มันจะเป็นแบบว่าแต่เป็นเพลงนะคะ กิมเมโนโตะอ่ะ ช่องที่สามนะคะ ก็จะเป็นเพลง Tom and Jerry นะคะ เป็นเพลงแบบว่าสวยมาก ลองไปโหลดกันมาเองนะคะ ถึงจะรู้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่รูปที่สี่เราไปดูช่องที่ห้ากันค่ะ ช่องที่ห้าก็จะเป็นไดโนเสาร์นี่นะคะ อันนี้เป็นไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวถ้าทำผิดอันก็บอกด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นเพลง อะไรวะจะไม่ได้นั่นแหละลองไปโหลดกันดูนะคะ ส่วนนี้ค่ะเป็นอะโวคาโดแบบไม่ใช่ของแท้นะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นน้องหมวก โอเคนะ เราไปก่อนนะ เราไปดูนะคะ อี พี สอง